Coming soon สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ เรากลับมาเจอกันเป็นประจำพร้อมกับน้ำคนนี้คนดีคนเดิมนะคะในรายการ Coming Soon ของเราเช่นเคยสำหรับวันนี้มาแบบร็อกๆเท่ๆหน่อยนะคะหนังสัปดาห์นี้ของเราเนี่ยก็มีที่น่าสนใจเข้าฉายกันหลายเรื่องเลยทีเดียวนะคะน้ำเนี่ยจะเอามาแนะนำให้คุณผู้ชมได้อัปเดตกันน่าดูทุกเรื่องแน่นอนนะคะรอติดตามกันได้ในช่วงของ Now Showing นั่นเองค่ะส่วนในช่วงอื่นๆนะคะก็เรียกได้ว่าน่าสนใจไม่แพ้กันงั้นวันนี้เราอย่ารอช้ากันเลยดีกว่าไปเริ่มกันที่ช่วงแรกกันเลยนะคะกับ Next Change มาเริ่มกันที่ช่วงแรกนะคะด้วยเรื่องนี้เลยกับหนังแฟรนไชส์แอคชั่นผจญภัยระดับตำนาน Indiana Jones ภาคที่ 5 นั่นเองค่ะ ซึ่งในภาคนี้นะคะก็เป็นการเล่าเรื่องราวของอินเดียนาที่ยอมทิ้งชีวิตเกษียณแล้วก็ออกล่าขุมสมบัติสุดขอบฟ้าอีกครั้ง โดยมีฉากหลังอยู่ในปี 1969 ค่ะ และสิ่งที่ทำให้เขานะคะต้องยอมทิ้งชีวิตอันสงบสุข เพื่อที่จะมาโลดโผนอีกครั้งนะคะนั่นก็คือเฮเลนาค่ะ ลูกทูนหัวที่มาขอให้ช่วยตามหาของบางอย่างที่เกี่ยวพันกับนาซีศัตรูเก่าของเขานั่นเอง ซึ่งของที่ว่านั้นคืออะไร ถึงขนาดที่ยอมมาเสี่ยงอันตรายอีกครั้ง ก็ต้องไปรอดูกันนะคะใน Indiana Jones and the Dial of Destiny Indiana Jones กับกงล้อแห่งโชคชะตาค่ะ
I'm retiring.
Well, in that case, what are we drinking?
Same for the goddaughter.
Dad told me you found something. On a train during the war. A dial that could change the course of history.
Why are you chasing the thing that drove your father crazy? Don't move.
We need to get out of here. Stop! Sorry.
Helena!
Sorry.
But I've been looking for this all my life.
Indiana Jones and the Dial of Destiny Indiana Jones กับกงล้อแห่งโชคชะตา นำแสดงโดย Harrison Ford Antonio Banderas Joris Davis Mads Mikkelsen และ Boyd Holbrook กำกับการแสดงโดย James Mangold เริ่มฉาย 28 มิถุนายนนี้ค่ะ หนังเข้าโรงสัปดาห์นี้นะคะเรียกได้ว่ามีหลายเรื่องมากๆเลย และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปดูกันที่เรื่องแรกกันก่อนเลยจากดิสนีย์ค่ะ กับเรื่องราวของเมือง Element City ที่เหล่าธาตุต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นดินน้ำลมไฟ เขาอาศัยอยู่ร่วมกันค่ะขึ้นชื่อว่าเมืองนะคะก็ต้องมีกฎมีระเบียบมีข้อบังคับให้ทุกคนนั้นได้อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข แต่กฎบางกฎนะคะก็อาจจะไปจำกัดสิทธิ์ในการเรียนรู้อะไรใหม่ ๆ ได้นะคะ อย่างเรื่องราวของเอมเบอร์และเวดค่ะสองหนุ่มสาวต่างธาตุที่บังเอิญได้มารู้จักกัน จากคนแปลกหน้านะคะเขาก็เริ่มขยับมาเป็นเพื่อน และก็เริ่มพัฒนาความสัมพันธ์ขึ้นเรื่อยๆค่ะ แต่ว่ากฎที่ว่าห้ามต่างธาตุผสมกัน แบบนี้เนี่ยจะทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเขาเป็นยังไงบ้าง ก่อนจะไปดูหนังนะคะนะมีคลิปพิเศษมาฝากกันด้วยไปดูกันได้นะคะใน Elemental เมืองอลวนธาตุอลเวงค่ะ
The world of Element City includes air, water, earth, and fire. Elements cannot mix. And when they clash, it's actually pretty funny. Hey! Sorry.
Try this.
Dad, those are too hot.
I love hot food.
You see? He likes it.
Elemental เมืองอลวนธาตุอลเวงพากย์เสียงโดยลีอาลูอิส มาโมดูอาร์ทีรอนนี่เดล คาร์เมน และแคทรีนโอฮาร่ากำกับโดยปีเตอร์โซน ฉายแล้ววันนี้ค่ะ ส่วนเรื่องนี้นะคะ Hypnotic ค่ะที่เลื่อนกันไปเลื่อนกันมาหลายรอบมากๆ ซึ่งน้ำเนี่ยก็พูดแนะนำกันไปแล้วนะคะหลายรอบเช่นเดียวกัน แต่วันนี้ค่ะเข้าจริง ๆ แล้วนะคะไม่เลื่อนอีกแล้ว กับเรื่องราวของนักสืบแดนนี่รู้ค่ะ กับการสืบสวนคดีปล้นครั้งใหญ่ ซึ่งในขณะเดียวกันนะคะเขาก็ต้องตามหาลูกสาวที่หายไปอีกด้วย และที่สำคัญค่ะ นอกเหนือจากที่เขานั้นต้องทำสองหน้าที่พร้อมกันแล้วนะคะเขาก็ต้องรับมือกับการโดนสะกดจิต ที่ทำให้ทุกย่างก้าวของเขานั้นเป็นเรื่องยากที่จะแยกออกว่าอันไหนจริง อันไหนลวงนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะน้ำก็มีสกู๊ปพิเศษมาให้ได้ดูกันนะคะ จะเป็นอะไรนั้นไปดูกันได้ใน Hypnotic จิตบงการปล้นค่ะ
มิถุนายนนี้ จ้องให้ดี อย่ากระพริบตา Hypnotic จิตบงการปล้น อุบัติแผนบงการจิตพล็อตเหนือชั้น เล่นกับจินตนาการสุดล้ำ ว่าด้วยเรื่องราวของแดนนี่รูครับบทโดยเบนแอฟเฟกนักสืบหนุ่ม ที่ต้องเผชิญหน้ากับคดีโจรกรรมครั้งใหญ่ แต่ในระหว่างที่ปฏิบัติภารกิจ เขากลับตกหลุมพรางของชายปริศนาวายร้ายตัวฉกาจผู้มีความสามารถในการบงการจิตผู้อื่น นี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นของเกมล่าสุดระทึกที่พลิกผันได้ตลอดเวลา จนคุณไม่สามารถเดาทางได้เลยว่านี่คือเรื่องจริง หรือเรื่องหลอก เตรียมลุ้นระทึกกับภาพยนตร์แอคชั่นโจรกรรมฟอร์มยักษ์สุดชนวนความมันที่คอหนังต้องสัมผัส Hypnotic จิตบงการปล้น 22 มิถุนายนนี้ในโรงภาพยนตร์
Hypnotic จิตบงการปล้นนำแสดงโดยเบน แอฟเฟล็ก วิลเลียม ฟิกเนอร์ อลิส บรากา และเคลลี่ ฟรายกำกับการแสดงโดยโรเบิร์ต โรดริเกสฉายแล้ววันนี้ค่ะ มาต่อกันที่เรื่องนี้นะคะกับภาคที่ 2 ของหนังไซไฟฟอร์มยักษ์ค่ะ ที่ได้หลิวเตอหัวนะคะมารับบทนำในภาคนี้กับเรื่องราวในโลกอนาคต ที่ความหายนะกำลังจะเกิดขึ้น เมื่อดวงอาทิตย์กำลังใกล้จะแตกดับ โลกจึงต้องเดินทางไปหาดวงอาทิตย์ดวงใหม่ โดยในภาคนี้นะคะเราก็จะพาย้อนกลับไปเล่าเรื่องราวก่อนที่จะเกิดในภาคแรก ตั้งแต่การเริ่มเตรียมแผนการสร้างเครื่องยนต์ขนาดมหึมาขึ้นมา เพื่อที่จะขับเคลื่อนโลกไปสู่ระบบสุริยะใหม่นั่นเองค่ะหนทางนี้เรียกได้ว่าเต็มไปด้วยอันตรายนะคะแล้วก็อาจจะต้องแลกมาด้วยการสูญพันธุ์ของมนุษยชาติ ขึ้นอยู่กับหนุ่มสาวที่มาปฏิบัติภารกิจเสี่ยงในครั้งนี้นะคะการกอบกู้โลกจะสำเร็จหรือไม่ต้องไปดูกันนะคะใน The Wandering Earth 2 ฝ่ามหันตภัยเพลิงสุริยะค่ะ
Lieutenant Colonel Liu Peiqiang, please head to the hibernation chamber immediately.
Moss，人类能活下来吗？
The fate of civilization is up to the choices of men. The biggest impediment for survival is never weakness, but arrogance.
The Wandering Earth 2 ฝ่ามหันตภัยเพลิงสุริยะนำแสดงโดยหลิวเต๋อหัว อูจิง จีน่าบลาฮูโซวา และคาร่าลีกำกับการแสดงโดยฟรานกัวฉายแล้ววันนี้ค่ะ ผ่อนคลายหัวคิ้วกันสักนิดสักหน่อยนะคะกับเรื่องนี้ค่ะ หนังไทยบ้านเรานี่แหละค่ะ แอคชั่นบู๊เดือดๆเรื่องราวขององค์กรนักฆ่าที่คอยรับเด็กผู้หญิงมาฝึก โดยใช้ชื่อรหัสว่าคิตตี้นั่นเองค่ะ อยู่มาวันหนึ่งนะคะ เก่งสมาชิกคนสำคัญขององค์กรนั้นถูกหักหลังทำให้เขาและลูกศิษย์ค่ะ ต้องจัดการตัวต้นเรื่อง และต้องการความช่วยเหลือ ซึ่งก็ได้ชาลีหนุ่มออฟฟิศธรรมดาธรรมดาที่ไม่ธรรมดาเข้ามาช่วยนะคะ และพวกเขานั้นจะเป็นยังไง ความธรรมดาที่ไม่ธรรมดาที่ว่าจะเป็นอย่างไร ถ้าอยากรู้ไปดูกันได้นะคะ กับ Kitty the Killer อีหนูอันตรายค่ะ
เด็กผู้หญิงเหล่านี้ ทำงานภายใต้คำสั่งขององค์กรที่เรียกว่า The Agency พวกเธอเป็นที่รู้จักภายใต้ codename Kitty
คิตตี้
Grey Fox Agency องค์กรลับ บ้าบออะไรของคุณและไอ้ Guardian นี่มันคืออะไร นี่มันเก้าอี้ประเภทไหนเนี่ย
เอาแล้วนะ
อะไร
Kitty the Killer อีหนูอันตรายนำแสดงโดยพลอยไพลินตั้งประภาพร เด่นคุณงามเนตร และสมชายเข็มกลัดกำกับการแสดงโดยลีทองคำฉายแล้ววันนี้ค่ะ ส่วนถ้าใครชอบดูเรื่องรักๆแบบน้ำเน่าน้ำเน่าแฟนเขาเราเป็นคนเขิน น่าจะชอบเรื่องนี้นะคะ กับเรื่องราวของมิโยะค่ะที่หลังจากแม่ตายนะคะพ่อแต่งงานใหม่ เธอก็ต้องเจอกับแม่เลี้ยงใจร้ายแถมลูกเลี้ยงติดแม่เนี่ยก็นิสัยไม่ดีอีกด้วยนะคะ นอกเหนือจากนั้นยังไม่พอค่ะ เธอยังโดนบังคับให้แต่งงานกับตระกูลทหารใหญ่โต ซึ่งเมื่อเจอกันครั้งแรกนะคะ ทั้งคู่เนี่ยก็ไม่ลงรอยกันเลยค่ะ แต่พออยู่กันไปก็กลับพัฒนาขึ้น แล้วอะไรนั้นที่ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่นะคะพัฒนามากขึ้นต้องไปดูกันนะคะ ซึ่งหนังเรื่องนี้เนี่ยก็สร้างมาจากมังงะสุดฮิตค่ะ แล้วก็ล่าสุดนะคะ เปิดตัวที่ญี่ปุ่นด้วยรายได้ 100 ล้านเยนทะลุบ็อกซ์ออฟฟิศกันเลยทีเดียวนะคะ กับ My Happy Marriage ขอให้รักเรานี้ได้มีความสุขค่ะ
お初にお目にかかります。ミオと申します。
それは望まぬ政略結婚のはずだった。
誰も愛さず、ただ孤独に生き抜いてきた。
誰からも愛されず、ただ孤独に虐げられてきた。
ここでは私の言うことに絶対従え。出て行けと言ったら出て行け。異論反論は聞かん。ミオを助けたいなら殺し合うほかないのです。
行かせてください。
ダメだ。
清子、死ぬな。旦那様、そばにいたいです。私の幸せな結婚。
私の幸せな結婚。
My Happy Marriage ขอให้รักเรานี้ได้มีความสุข นำแสดงโดยเรน มุกุโระ มิโอะ อิมาดะ และยูคอน โอโนเอะ กำกับการแสดงโดยอายุโกะ ซึกาฮาระ ฉายแล้ววันนี้ค่ะ เปลี่ยนแนวกันสักหน่อยนะคะ มาดูเรื่องนี้กันกับเรื่องราวของแมดดี้สาวที่กำลังประสบปัญหาทางด้านการเงินอย่างหนักหน่วงค่ะ จนเธอได้มาเจอกับข้อเสนอที่ทำให้เธอนั้นได้พบกับแสงสว่างทางด้านการเงิน ซึ่งนั่นก็คือการรับงานออกเดทกับลูกชายเศรษฐีค่ะ ฟังดูเหมือนจะไม่น่ายากอะไรนะคะ แต่ว่ามันยากตรงที่หนุ่มที่เธอนั้นจะต้องพาออกจากบ้านไปเดทด้วยนะคะ เป็นหนุ่มละอ่อนวัยกระเตาะนะคะกำลังจะเข้ามหาวิทยาลัย แถมยังเป็นหนุ่ม nerd introvert อีกด้วยนะคะ จากงานหมูหมูจะกลายเป็นงานหมาหมาหรือเปล่า อันนี้ถ้าอยากรู้ต้องไปดูกันนะคะใน No Hard Feelings สาวแซบแอปมาอ่อยค่ะ
Gary, what the fuck?
Court order for asset seizure.
So they're taking my car?
You went radio silent on me.
Is that what this is about? Just last night, I thought, I miss that fucker.
Is that true?
Buongiorno. That's my cousin. Gary, I swear to God, he's my cousin. He's my second cousin.
There's something seriously wrong with you.
On here. Don't touch me.
Get away from her!
Stay.
Maddie, you can't outrun the cops! I can't lose my license.
No Hard Feelings สาวแซบแอปมาอ่อยนำแสดงโดยเจนนิเฟอร์ ลอเรนซ์ แอนดรูว์ บาสเฟลแมน แมทธิว บอดริก และลอร่า เบนันตีกำกับการแสดงโดยจีน สตูปนิสกี้ฉายแล้ววันนี้ค่ะ ช่วง 2ID Playlist นะคะวันนี้น้ำขอนำเสนอหนังแอคชั่นบู๊เดือด ไปกับภารกิจการปล้นตั้งแต่เล็กไปจนปล้นใหญ่ๆกันเลยทีเดียว จะมีเรื่องอะไรกันบ้างนั้นไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มกันที่เรื่องแรกนะคะกับ Emily the Criminal ปี 2022 เรื่องราวของเอมิลี่หญิงสาวที่ต้องแบกหนี้สินและกำลังเหนื่อยหน่าย กับการออกสัมภาษณ์งานใหม่ แต่ก็ไม่ได้งานค่ะ เพราะเธอนั้นมีคดีอาชญากรรมเล็กๆ น้อยๆ ติดตัวเธอมาจากในอดีต และต่อมาเธอถูกชักชวนให้มาทำหน้าที่เป็นนักช็อปกำมะลอนำบัตรเครดิตปลอมไปซื้อของมาให้แก๊ง จนทำให้เธอนั้นคิดอยากจะแยกตัวออกมาทำเองคนเดียว และนั่นแหละค่ะทำให้เธอนั้นตกไปสู่เส้นทางที่อันตรายเกินจะควบคุมบทสรุปของเอมิลี่นั้นจะเป็นอย่างไรติดตามกันได้นะคะ มาต่อกันกับ A Witness Out of the Blue ปล้นล้างค่าปี 2019 กับเรื่องราวของชอนหว่องที่บุกเข้าไปปล้นร้านเครื่องเพชรอย่างอุกอาจ3 เดือนต่อมาโฮเมอร์คู่หูของเขาที่ช่วยกันก่อเหตุ ก็ได้เสียชีวิตอย่างปริศนาอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ทำให้สารวัตรยิปที่ทำคดีนี้นะคะเกิดสงสัยว่าชอนน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของโฮเมอร์แต่พยานหนึ่งเดียวที่อยู่ในเหตุการณ์มีเพียงเจ้านกแก้วพูดได้เท่านั้นทำให้ชอนนั้นต้องออกสืบหาฆาตกรที่ฆ่าเพื่อนเขาเพื่อลบล้างมลทินให้กับตัวเอง และล้างแค้นให้กับเพื่อนของเขาด้วยล่ะค่ะ ปิดท้ายกันกับ Kidnapping Freddie Heineken เรียกค่าไถ่ไฮเนเกนปี 2015 หนังที่สร้างจากคดีจับตัวเรียกค่าไถ่ที่เกิดขึ้นจริงในปี 1983 และได้รับความสนใจจากทุกสื่อ เพราะว่าเหยื่อที่ผู้ร้ายนั้นจับไปเรียกเงินก้อนโตนั่นก็คือทายาทอาณาจักรเบียร์และหนึ่งในบุคคลที่รวยที่สุดในประเทศเนเธอร์แลนด์อย่างอัลเฟรด เฟรดดี้ ไฮเนเกนเจ้าของเบียร์ไฮเนเกนที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลกนั่นเองค่ะ โดยสองโจรกระจอกนะคะที่คิดจะแหย่ถ้ำเสือ โดยการลักพาตัวเฟรดดี้จนเกิดเป็นเหตุการณ์สุดตื่นเต้นระทึกขวัญแบบหนังอาชญากรรมชั้นเยี่ยม จนถูกบันทึกว่าเป็นคดีลักพาตัวที่ฉาวโฉ่ที่สุดคดีหนึ่งในประวัติศาสตร์กันเลยทีเดียว เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามกันได้ที่แอปพลิเคชัน True ID นะคะ
You can run, but you cannot hide.
That is the way the game is played.
แล้วก็มาถึงช่วงเกมร่วมสนุกประจำสัปดาห์นะคะ ใครอยากได้บัตรชมภาพยนตร์จากเครือ Major Cineplex ก็เตรียมตัวกันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะน้ำมีคำถามมาจากเรื่อง Elemental เมืองอลวนธาตุอลเวง ซึ่งคำถามที่น้ำจะถามนะคะ นั่นก็คือสาวเอมเบอร์กับหนุ่มเวดคือธาตุอะไร หากทราบคำตอบแล้วนะคะเขียนชื่อที่อยู่มาให้ชัดเจนค่ะ แล้วส่งคำตอบเข้ามาได้เลยที่รายการ Coming Soon เลขที่ 118/1 อาคารทิปโก้ ชั้น 10 ถนนพระราม 6 แขวงพญาไทเขตพญาไทกรุงเทพ 10400 ค่ะ มาที่เฉลยคำถามที่น้ำได้ถามเอาไว้นะคะ จากเรื่อง Transformers Rise of the Beast Transformers กำเนิดจักรกลอสูรกับคำถามที่ว่า ดาวเคราะห์ที่กินดาวดวงอื่น และกำลังมุ่งหน้ามายังโลกคือดาวอะไร และคำตอบที่ถูกต้องนะคะ นั่นก็คือยูนิครอนนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือรายชื่อผู้โชคดีของเราประจำสัปดาห์นี้นะคะ ต้องขอขอบคุณของรางวัลในครั้งนี้จากค่าย UIP ด้วยค่ะ และเช่นเคยค่ะกับเครือ Major Cineplex ที่สนับสนุนบัตรชมภาพยนตร์ด้วยนะคะ และนี่คือทั้งหมดนะคะสำหรับโปรแกรมหนังที่น้ำได้เอามาฝากคุณผู้ชมในสัปดาห์นี้ค่ะ ส่วนสัปดาห์หน้านั้นโปรแกรมหนังของเราก็ยังคงอัดแน่นเช่นเคย และจะมีเรื่องอะไรบ้างก็ต้องอย่าลืมกลับมาอัปเดตกันในรายการ Coming Soon นะคะ พร้อมกับน้ำคนนี้คนดีคนเดิมค่ะ เวลาดีของเราแบบนี้ในทุกช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น True Visions ช่อง True Insight และช่อง True Movie Hits นะคะรวมไปถึงดูทั้งแบบสดแล้วก็แบบย้อนหลังกันได้ ทาง True Visions Now ผ่านแอปพลิเคชัน True ID นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เวลาของเราก็หมดลงอีกแล้วเลยค่ะไว้กลับมาเจอกันได้ใหม่นะคะน้ำและทีมงานทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ Coming soon.